ก็สบายดีบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับน้องจันคือเก่าเนาะ
สิไปสายไปอันสิพาไปอาโศกไอ้พาไปอโศก
โดย
เดี๋ยวสิมาคอนสอนซื้อบัตรซื้อตั๋ว
โดยเพราะว่าบ่เคยซื้อได้นี่จักเทื่อเนาะ
อ่ะ
ขนาดน้องเดียมากอะยังว่าว่ามันเป็นอีสังเขาจะมาติดป้ายไว้เฮ็ดอีหยังเนาะเพราะว่าบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อพ่อพี่น้อง จะได้ก็
ซื้อจะ อ่าเขาต้องเลือกว่าเขาสิไปสายใดคือเขาสิไปสายมื้อนี้มันสายสีเขียวเนาะ
แม่แม่ตรง
สายสีเขียวเขาก็ต้องต้องเบิ่ง สมมุติว่าเขาสิไปสายสีเขียวแม่นบ่ เขาก็ต้องกดสีเขียว
เออกดจะได้ จำจำเลยบ่
อ่าลองลองกดเบิ่ง
กดจะได้จำเลยบ่ตัวนี้บ่
เออ แม่น
นี่บ่อ้าวคือสิ
เออ บัดนี้มันสิมันสิขึ้นชื่อสถานีแต่ละสถานีบ่เขาก็เลือกว่าสิลงสถานีใด
ใส่สถานีเขาสิไป
เอาสิไปมื้อนี้ก็คือ อโศกแม่นบ่
เออโอเค
อโศกเขาก็ต้องหาหาชื่อว่าอโศก เห็นบ่ ใช้อโศกหาเบิ่งนี่นี่อโศก
นี่บ่กดตัวนี้ได้บ่
เนี่ย
ได้บ่
นี่นี่กดกด
อุ้ยมือสั่นโอ้อู้
เออ ใส่เงินมาเนี่ย
ใส่เท่าไหร่
มือสั่น
นี่ในราคามันสิบอกอยู่นี่เลย
ต้องกดอ่าจำนวนก่อนได้จักใบ
สิเอาจักใบ
อ้าว
สี่
โอ้สี่เอาสอง
อ่ะมันไปบ่ทุกคนบ่
อ่ะ
พวกข่อยมีอยู่แล้ว
บ่
มีบัตรอยู่แล้วเอาสองถ้าสิเอาสองเราก็ต้องเพิ่ม เป็นร้อยสี่บาท
น้องจันเข้าใจบ่
เข้าใจ
เข้าใจ
ใส่เป็นอยู่บ่น้อง
เป็น
นี่แหละคือความอัจฉริยะของเมืองไทยนี่น้องจัน
น้องแก้นน่ะเป็นแต่เนาะแต่น้องเดียบ่เป็น
น้องจันแบบบ่ได้ปึกคือไอเดียนะน้องจันเบิ่งเทื่อหนึ่งสองเทื่อน้องจันก็
อ๋อ
เฮ็ดจะได้เฮ็ดจะได้
เข้าใจ บัดเดียไปไสก็โอ้
ยัดยัดใส่เนี่ย ยัดใส่ แล้วมันกินมือแล้ว
หรือมีคนขายอยู่ข้างในบ่น้องจัน
งานยันตู่กินมือ
แบบบ่แม่นมีคนจับเงินอยู่ทางไหนบ่
อุ๊ยเอาบ่เพื่อน ตกใจบ่เท่าคนเลยเขาบ่เอาบ่จ๊ะ
ฮะ
เขาบ่เอาบ่เลย
เงินมันเก่าเด้
อ้าวไปใส่เลย
เงินเก่าบ่เอา
ตรวจสอบแบงค์สินะแบงค์อาจจะมีตำหนิจังซี่นะ
แบงค์ปลอมแบงค์หยังกะเพิ่นบ่เอาเพิ่นบอก เดี๋ยวนี้ก็ชอบ เอาใส่เหรียญอีกเออ ห้าบาท
อ้าว
ระวังกินมือเลย
ก็ถือว่า
นี่หวะ
ระวัง
โอ้ ไปแล้วบ่บัดนี้
เนี่ยมันจะทอนเงินมาให้
มาเมืองไทยก็ต้องเรียนรู้นะฮะเรียนรู้นี่
อันนี้บัตรบัตรเงิน เงินจำนวนที่ทอนให้
อ้ายมีทอนเงินบ่ดิ
ทอนให้
ป้าคือใจดีแท้ คิดว่าทอนบ่เป็น ทอนเป็นเลยเนาะ
ระบบบ่บ่แม่นใจดี
เอาเป็นจังไดระบบความอัจฉริยะ
บ่แม่นบ่แม่นใจดีดอกคือระบบมันเป็นจังซี่
คักแท้เนาะ ก็คือน้องน้องเดียมาตอนนี้เนาะตอนแรกว่าสิถ่ายคลิปแต่ว่าบ่กล้าถ่ายว่าอยากเขาเจ้าบ่ให้ถ่ายเนาะว่ามันอีสังมันมีจอดตู้ปิดเต็มอยู่
อยากอยากอธิบายจังซี่เนาะคือคือน้องเพิ่นว่าตู้มันใจดีจริงๆแล้วบ่แม่นใจดีมันเป็นเงินของเราที่จะได้คืน
อ่ะอ่ะ
โอ้
เพราะว่ามันระบบมันเป็นจังซั่นมันต้องทอนเงินให้อยู่แล้ว
จังซั่น
คิดว่าคิดว่าเขาใส่เกินแล้วเราสิบ่ทอนได้เนาะพี่เนาะ
บ่ต้องทอนต้องทอนระบบของเพิ่นต้องแบบนี้
คักอีหลีเนาะ
เงินเจ้าสิเจ้าสิเกินเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเขาก็ต้องทอนให้เจ้ามันเป็นระบบของเขาบ่แม่นใจดีคือระบบของเขาเป็นแบบนี้
ใจดีแท้ บ่ คิดว่าตู่ใจดีเนาะพ่อพี่น้อง
ระบบเขาบ่บ่ขูดรีดบ่โกงบ่เอาเปรียบลูกค้าอยู่แล้ว
บ่บ่โกงเนาะ คักอีหลีพ่อพี่น้อง
โอ้สะดวกบ่สะดวกบ่
สะดวกแห้งมันจักซื้ออะไรมาเนี่ย
เอา เดี๋ยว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 
ตอนแรกบ่จัก
เอาไหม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 
อ่ะที่ไปอโศกกับลงนี่สยามกับลงนี่แม่นบ่
โอ้
ปึ๊บเฮาฮู้แล้วเข้าใจแล้วเฮาเฮามาถึง สีเขียว
คนนี้วะ
สีเขียวเนี่ยกดเลย
คนนี้วะ
อ่าปึ๊บอ่า
อืมใหญ่แท้บัดนี้
เฮาก็เฮาก็เลื่อนเบิ่งป้ายไปเลยป้ายที่เราจะไปเมื่อกี้ที่เราเบิ่งอยู่แผนที่แม่นบ่
แม่น
ก็คืออโศก
โอ้
อโศกปึ๊บเฮากดอโศก กดอโศกปึ๊บทีนี้จำนวนเงินขึ้นมาถ้าไปคนหนึ่งเฮาก็จากคนหนึ่งถ้าสองคนก็บวกเป็นสอง
โอ้
สามคนก็บวกเป็นสามสี่คนก็บวกเป็นสี่
โอ้มันมันจะถึงมาเองเนาะ
แม่นราคาก็จะขึ้นมาในนี้เฮาก็สามารถหยอดเงินอยู่ในนี้
นี่เนาะเงินเนาะ
แม่นแต่ว่ามื้อนี้เฮาซื้อไปแล้วแต่ว่าลืม
ซื้อแล้ว
มัน
ถ่าย
ลืมตาย
ต้องจำยกเลิกแม่นบ่
อ่ายกเลิกถ้าเฮาถ้าเฮาบ่ซื้อได้ยกเลิกอันนี้คือเฮาซื้อไปแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นจะรู้วิธีซื้อวิธีไปเนาะก็เลยมาสอนน้องเพิ่นเนาะ
แม่นแล้วก็ตู้ใจดีแห้งพ่อพี่น้องโรงเรียนใส่เงินไปเท่าไหร่ปะ
อ่าร้อยร้อยกว่าบาทแต่
ร้อยเก้าห้าบาท
มันทอนเงินมา
แต่ตู้ใจดีทอดเงินใหม่เกิดบาทหนึ่งโรงเรียนคิดว่าสิบ่ทอดแล้ว
จริง จริงๆอยากบอกแบบนี้เนาะจริงๆอยากบอกน้องเพิ่นแบบนี้คือตู้นั้นเขาบ่ได้ใจดีหรอกระบบของเพิ่นคือบ่โกงเงินอยู่แล้ว
อ๋อ
ระบบของเพิ่นคือมีทอนเงินอยู่แล้ว
คักแท้เนาะ
บ่แม่นว่าเพิ่นใจดีหรอก
ว่า
เงินที่ว่าเพิ่นจะทอนน่ะมันเป็นเงินของเฮาเป็นส่วนของเฮาที่เฮาจะได้ เนาะเพิ่นก็ต้องทอนให้เฮาเพิ่นบ่โกงแม้แต่บาทเดียวสตางค์เดียวเพิ่นก็บ่โกง
โอ
อันนี้คือระบบข้องคนไทยเพิ่นตั้งไว้
นี่แหละโรงเรียนถึงบอกว่าใจดีเนาะ
แม่น บ่ว่าจะเป็นฝรั่งต่างชาติอ่าต่างด้าวหรือว่าลาวเขมรมาใช้บริการหม้องนี้เงินทุกบาททุกสตางค์เขาต้องทอนให้
มีเบิด
บ่มีบ่มีบ่มีโกงแน่นอนแม่น
ดีแห้งเนาะ ก็แปลกใจอยู่ว่ากับถ้าเจ้าเฮ็ดตู้นี่เพื่อออกมาอย่างเพื่อ
เพื่อความสะดวกสบาย
เพื่อ โอ้ แต่ถ้าเราจะไปซื้ออยู่ตรงนั้นก็ได้แม่นบ่
เพื่อความ ซื้ออยู่เคาน์เตอร์ก็ได้
โอ้
ซื้ออยู่เคาน์เตอร์ก็ได้หรือว่าเราจะมาซื้อเองก็ได้
สบายแห้งเนาะ
สบาย
นะ
สามารถซื้อโดยเงินสดแล้วก็สแกนจ่ายก็ได้
โอ้มีสแกน
บัญชีลาวก็สแกนได้
บ่
มีบ่บัญชีลาว
มี
บัญชีลาวก็สามารถสแกนได้
โอ้ เป็นเรื่องกี่นี่ได้
ฮะ
เป็นเรื่องกี่นี่ได้
เงินกีบนี่ล่ะ
โอ้
แต่สแกนได้
ไปลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองบ่ลองลองมาแล้ว
บ่
บ่ต้องลองบ่น้อยลองมาแล้วลองก็ได้อีหลีอยากลองบ่ล่ะ
อยากลอง
อยากลองบ่เอาลองบ่
เอาลอง
มาสิลองให้เบิ่ง
เอาลองลองไปสถานีอโศก
ฮะ โทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่ โอเคเดี๋ยวมามาต่อโทรศัพท์สิถ่ายของบ่หน่อยให้ อ่า
บ่ต้องซื้อจากจากผมมาลงพี่เพื่อไว้ก็ได้
มา เอาโทรศัพท์มาสแกน
มา
เราจะไปตอนตะเวน
อ่ะ
เนี่ยเนี่ย
โอ้ตัวนี้ถ่ายให้
อ่ะ
งาน
ลองเบิ่งคือบ่
ลองใส่ใส่
เนาะมันอยากลองนะใส่บัญชีลาวนะฮะในการสแกนเนาะมาหน่อยเนาะ
ใส่เงินกีบอ่าสแกนสแกนจ่ายเนาะอ่า
อ่ะ
เขาจะเลือกสถานที่
น้องจันเสื้อบ่น้องจัน
บ่ดวงจันทร์บ่เชื่อเนาะเพราะว่าเพราะว่า
อะไร โอ้ยอุ้ย
ว่าจังได
บ่ได้
สั่นให้จะบ่ได้
โอ้มันเป็นบัญชีพัฒนาลาวเลยบ่แม่นการค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่บ่แม่นสแกนอยู่หันอย่าเผา
อ้าวบ่แม่นบ่
บ่แม่นสแกนอยู่หันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เลือกเลือกอยู่นี่ก่อน
เอา
อ่า
อันนี้คือน้อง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 เดียนะครับเพิ่นมาจากลาวนะครับเพิ่นบ่มีเงินเนาะบ่มีเงินบาทแต่เพิ่นอยากซื้อตั๋วรถไฟนะฮะแต่เพิ่นมีบัญชีเงินกีบใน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 ธนาคารเนาะน้องเนาะ
มีแต่เงินกีบเนาะ เงินเงินกีบนี่มีหลายเนี่ยเป็นแสนผมได้เป็นล้านผมอีก
โอ้โหเป็นล้าน
ล้านกีบ
อ่า
ล้านกีบเลย
ล้านกีบปัจจุบันน้องเพิ่นอยากจะลองสแกนนะฮะสแกนเบิ่งเอาลองเบิ่งได้บ่
อ่ะสแกน
ใส่ สแกนอยู่ใส่
เนี่ย
อ่ะ
ปึ๊บ
นี่
บดว่ะข้อมูลบ่ถูกต้อง
เพราะว่ามันเป็นเพราะว่าเป็นธนาคารพัฒนาลาว
บ่ได้ ถ้าถ้าธนาคารบี
หาการค่ะ
ซี แอลบี ซี แอล หยังน่ะ
การค่ะ
เอออันนั้นได้
อ๋อ
อันนั้นได้
ธนาคารนี้บ่ได้
เคยสแกนแล้วเคยใส่แล้วแต่ธนาคารนี่บ่แม่นธนาคารต่างประเทศบ่ได้
แม่นบ่แม่นธนาคารต่างประเทศ
ถ้าอยากสแกนอ่าต้องใส่ธนาคาร
ต่างประเทศ
บี ซีแอล นะบ่มีบ่
อ๋อ
น้องจันมีบ่
ต้อง ต้องเป็นธนาคารต่างประเทศ
เป็นธนาคาร
แม่น
เป็นหยังคือบ่ใส่
ต่าง
อ้าว
ตอนนั้นคล้ายๆว่าก็สะดวกสบายดีแต่ว่าลูกค้าเขาเจ้าหลายเราต้องไปรอคิวนานแต่ตอนนี้
อ๋อ
แบบตอนนั้นจะเปิดแต่เป็นเงินดอลลาร์ซื่อๆแบบว่าก็สะดวกสบายดีอยู่แต่ว่าเราก็ใส่ตัวไวตัวช้าแม่นว่าซั่นซะ
อ๋อก็แสดงว่าบางธนาคารจั่งได้เนาะ
แม่น
ธนาคารอื่นอาจจะบ่ได้นะฮะ
สรุปสรุปแล้วธนาคารอ่าพัฒนาลาวบ่ได้ถ้า
พัฒนาลาว
แม่น
ธนาคารต่างประเทศบ่น้อย
ไล่
การค้าต่างประเทศ
เคยสแกนแล้วได้
แม่นคือเอ่อทำทำ
อ๋อ
YouTube เนาะถ้าคืออ้ายอยู่ฝั่งไทยก็จะใส่เขาเจ้าตีเป็นเงินบาทให้เลยเนาะแต่นี่ก็น้องก็ใส่ธนาคารการค้าแหละที่เอาไปเอาเป็นเงินดอลลาร์แต่ถ้าเป็นพัฒนาลาวก็บ่ได้เขาเจ้าก็บอกอยู่ว่าบ่ได้
มา
อ๋อ
อยากถามคำหนึ่งเพิ่นโกงบ่
ไส
เพิ่นโกงราคาอยู่บ่
ไส
นี่แหละค่ารถนี่เพิ่นโกงบ่
รุ่นบ่
แม่น
อุ้ยตกใจเด้อพ่อพี่น้อง
บาทหนึ่งยังทอนแม่นบ่
คือว่าโอ้ยบ่ทอดน่ะแหละของสิทอดออกมาจะได้บ่มีมือก่อนมาให้เฮาอันนี้มีตกมาให้เลยจะดูโอ้คักอีหลี
อ๋อ
แน่นอนอยู่แล้วระบบของบ้านเขาคือบ่มีแบบรีดไถแน่นอนเรื่องราคาไปเข้าไปขี่ไปอ่า
ตู้เนาะ ไป มื้อนี้สิขึ้นไปขี่รถไฟฟ้า
ไปต่อหม้องที่เจริญกว่านี้
ยังมีหมองที่เจริญกว่านี้อีกเนาะ
อันนี้สร้างอันนี้สร้างเมืองเนี่ย
ไปเลย
แม่เขา
ค่ะ
ไปต่อจ้ะ
นี่
กินได้
บัด
ยังจัน
บัดนี้สิขึ้นหัวคันไดเลื่อนแล้วบัดนี้สาวสาวเดีย
บอกบอกเลยเด้อเนาะถ้าอ้ายมาถ่ายคลิปก่อนหน้านี้บ่กล้าขึ้นแน่นอนต้องย่างแบบนี้ แต่พอมากับน้องจันน้องจันหายเนาะก็เลยจำเป็นต้องขึ้นน่ะแต่ว่าถ้าพยายามเราญาติแฮงตอนนี้ต้นเป็นคันนี่ญาติ
เอาขึ้น
แต่ว่าก็ลองเบิ่ง
เอาลองจัน
ไปได้บ่
ขึ้นไปเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ฟังขวาเด้อ
โอ้ยอยากไปจับ
เอาอายขึ้นให้ก่อนเอามาตามมาบัดนี้
ข้ามเส้นเหลืองไปข้ามเส้นเหลืองไป
โอ้โห
ข้ามเส้นเหลืองไปข้ามเลย โอ้ยเบื่อหลายพี่น้อง
น้องจัน
เอเดียเอเดียเคยเห็นข่าวที่ว่าแบบขั้นรายเดือนหนีบเด้แบบหนีบก็
เอ้ย
อ๋อคันได้เดือนหนีบขาได้ยาน
เลยเอเดียได้ยา แม่น
น้องเดียยานเขาได้ยานน้ำ โอ้ย
วันนี้น้อง
พี่น้องไปยานขึ้นมาครับ
ย่างขึ้นมาเอาบ่ เอาคือย่านหัวบันไดมาที่เนี่ย
ฮะ
คือย่านบันไดไฟฟ้า
ว่าอยากมันหนีบ
ฮะ อยากหัวบันไดนี่โอ
แม่น้ ก็เลย บ่หาถึงนะถ้าจะเป็นแบบดื้อๆหานๆแต่ถ้าตัวนี้โอ้
บะ อ๋อเรียบเรียบนั่นบ่เรียบเรียบนั่นหารบัดนี้บ่หาร
แม่น ตัวนี้โอ้
เอ้ามันน้องน้องจันคือคือกะคือหาร
น้องจันคิดว่าคือสิบ่เป็นหยังหรอกถ้าว่าเป็นหยังเขาเจ้าก็คือสิบ่กล้าขึ้นคือกันแหละน้องจันคิดแบบนั้น
อ๋อคิดจังซี่
ตกใจ
นี่มามองฝั่งนี้นี่เห็นบ่ทางรถไฟเป็นจังซี่เด้
โอ้
งามแฮง
งามแฮงเนาะทางรถไฟน้องจันเห็นบ่ได้บ่เคยเบื่อจักเทื่อน้องจันแฮงอยากมานั่งอยู่นี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ว่าซั่นบ่
แม่น
แล้วแล้วคิดว่ามันอีหยังนี่น้องจันเนี่ย
ฮะ
คิดอยู่ว่ามันอีหยังเนี่ย
ใช่
นี่แหละที่เห็นเนี่ยมันหยังเนี่ย
ทางรถไฟ
รถไฟ
ทางรถไฟ เดี๋ยวรถไฟจะแล่นมาเด้มาที่เนี่ย เช่นนี่เป็นเทื่อที่ใดแล้วหลังจากที่ได้มาเมืองไทยมาขี่รถไฟเนี่ย
ตอนที่สอง
เทื่อที่สอง
แม่น
นะน้องจันต้องระวังเด้อเส้นสีเหลืองนี่เด้อ
น้องเดีย น้องเดียก็แปลกอย่างหนึงเนาะ
เส้นสีเหลืองอย่าเข้าไปใกล้เนาะเวลาขึ้นเฮายืนตรงนี้ ยืนฝั่งนี้นะเข้าแถวนะให้คนทางในออกมาก่อนนะเขาจะเข้าไป
โอ้
มาสิ
เข้าใจ
แต่คนทางในออกมาก่อนเนี่ย
อ่าเข้าแถว
น้องเดียแปลกใจเป็นหยังเนาะแบบเขาเจ้าคือเฮ็ดแบบ
แปลกใจจุดใด
อัตโนมัติดีแท้เนาะแบบมีแบบกระจกกันบ่บ่ให้คนลงบ่หรือว่าจะได
ก็คือกระจกกันนี่ก็เป็นป้องกันป้องกันบ่ให้คนลงไปหรือว่ามีโฆษณาเนี่ยตรงเนี้ย
บ่อู้ล่างแล้ว
เดี๋ยวจะบอกจะบอกบอกเป็นบ่ให้พูดเนี่ย
บ่สู้บ่ได้เป็นหยัง
เบิ่งเบิ่งแต่ตามือห้ามต้องของจะเสีย
คือว่าบ่ให้สู้
ก็คือเป็นเขตเหลืองเนี่ยเขตเหลืองเพิ่นบ่ให้เข้าไป
เป็นบ่ให้พูด เพราะว่าเส้นหามหามเลยเส้นเรื่องหามเลยเส้นเรื่องนี่คืออันตราย
โอ้
เพราะว่าข้ามรถไฟคนใส่ระบบไฟฟ้า เนี่ยอันตราย
ถ้าพอว่าเขาเจ้าเฮ็ดกันไปแบบคักเลย
อ่า
มันมีเส้นเรื่องเนาะ
น้องจันไปยืนฟังนั่น <laughs> ยืนใกล้ๆน้องน้องเดีย
ตกใจ
โอ้บรรยากาศเลย บ่
อุ้ยงามแฮงเนาะ
ถนนสองสันเห็นบ่ น้องจานไปเบิ่งสันลุมสันลุมไปเบิ่งสันลุม
ว้าว
พูด นี่แหละเติ้งสันลุม
พักไปเลย
งามแฮงเนาะเพิ่น
บ่แม่นสัก
แบบ รถนี่อุ้ยแบบมีตลอดแบบบ่หยุดบ่หย่อนถ้าอยู่บ้านเฮาบ่มีได้สิว่า
อันนั้น
เด็กสันหนึ่งสันสันหนึ่งกันสัน
รถหลังแบบ สามสัตว์
อันนั้นเป็นทางเขาเรียกว่าสะพานกลับรถ
จักสันน้องน้องน้องเดีย
สามสัตว์
สามสันเลยบ่
หนึ่งสองสามแต่ว่าต้นนี้น้องเดียก็เดี๋ยวคุณมาตอนนี้เนาะว่าทางตัวนี้คือสูงแท้เขาเจ้าเฮ็ดเพื่อหยังสูงไปสูงกำลังหูว่าทางไปทางรถไฟเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็ตึกงามแฮง
ออกไม่ไม่อย่าไม่
อ่ะน้องเดี๋ยวน้องจันได้สงสัยอยู่บ่
สงสัยคือกัน
สงสัยว่าจังได
สงสัยว่าเป็นแบบไรคือว่าเป็นทางสันสองคือว่าถ้าให้คนที่ว่าแบบพิเศษว่าขึ้นมาอย่างอยู่เทิงนี่เนาะว่าคนบ่พิเศษก็สิขึ้นมาบ่หลายน้องแจคิดแบบนั้นเนาะ
อ๋อ พอรู้ความจริงแล้วเป็นยังไง
ก็ รู้สึกว่า ก็ดีเนาะเพราะว่าเขาให้เราขึ้นมาหลายเนาะเราได้มีโอกาสขึ้นมาเห็นนำเขาเนาะ
น้องจัน
โดย
น้องจันมีหมู่อยู่บ้านบ่
หมู่อยู่บ้านมาเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่
อยู่บ้านเลยที่เป็นสนิทกันนะนะ
มี
ถ้าหมู่ได้เบิ่งคลิปน้องจันเนี่ยน้องจันสิฝากถึงหยังให้หมู่นะ
ก็ฝากถึงว่าอยากให้หมู่มาดินนำเนาะอยากให้หมู่มาไทยนำมาเด้อเพราะว่าน้องจันมาไทยนี่หมู่บอกว่าบ่มีหมู่ดินนำเลย
อ๋อโอกาสหน้าฟ้าหมู่มาเด้อมื้อนี้สิชวนน้องจันไปขี่รถไฟพร้อมกับน้องเดีย
ว่า
แม่น
นะ
ตายน้องเดียน่ะแปลกใจจังนึงพ่อพี่น้องตั้งแต่มาแต่ประเทศไทยก็ได้อุ้ยยูนอู้ ยคือเป็นตำแท้
<laughs>
โอ้
แปลกใจอย่างใดบอกก่อน
แบบอยู่ทาง ป่าเหมือนว่ามีต้นไม้หลายแฮงน้องบอกว่าแถวผมมีบ่พ่อพี่น้องแบบเขาเจ้าปลูกอะไรจะได้ว่าโอ้ยได้มากมากเลย หน้ารถนั่ง แบบบางทีน้อยๆอยู่นะแต่ว่าเลนไฟคือน้องคนปลูกน้อยๆหนึ่ง
อ้าว เดี๋ยวบาวโบจะพาน้องเพิ่นไปนั่งรถไฟนะรถไฟไหม้นะน้องจัน รถไฟไหม้อีกแล้ว
เลยมาแล้วเนาะ มาทางเฮา
บ้านเฮาบ้านเฮาถ้าถ้าเฮาสิขึ้นรถเมล์เฮาเฮ็ดจั่งใด
โอ้กวัก
โอ้กวักเอาแมนแมน
นี่เฮาก็กวักคือกันเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิกวักว่ามาลุ้นกันว่าเราสิจอดบ่เนาะ
โอ้ย
สิก๊อกรถไฟ
สิกวักรถไฟ
แม่น กวักรถไฟ
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วก๊อกแม่
จอดจอด
ขาเด้ขาเด้อายุบาทห้าสิบจอดแล้วสิจอดก็ เออตอนนี้ขาเด้ขาเด้
เย้
ไปเลยก็คือคนจอด
จอดสถานีเพิ่นเด้
ไป
คนมาขาของซ้าย
ไป
ด้วยเลยเนาะ
ขึ้นเข้าแถวเด้อเข้าลูกศรเด้อ
ไปไป
ไป
อ่ะรถไฟฟ้าค่ะเนาะ
สี่นะสี่นะ
ยาบ้านจอดเนี่ย